น่ากินน้ำลายแตกอ่ะ หิวข้าวแล้วนะครับทุกคนดูสิ ต้องเยอะๆเลยค่ะ อย่างนี้เลยค่ะ ยั่วๆจ้าส้มตำไหมคะ กินคู่กับพริกเลยค่ะ มะเขือ สวัสดีนะครับทุกคนวันนี้นะครับเราจะมากินไส้กรอกอีสานกันนะครับทุกคนจะบอกว่าร้านนี้คือแซ่บมากต้องอย่างนี้เลยจ้ะ มาไส้กรอกอย่างเดียวไม่ได้นะครับทุกคนผักเต็มเลยจ้าทุกคนดูนะครับ เดี๋ยวให้ดู ผักเป็นสวนเลยครับทุกคน ไม่ว่าจะเป็นแตงเอยขิงเอยแล้วก็พริกมะเขือมาครบนะครับวันนี้ขาดไม่ได้นะครับทุกคนมีไส้กรอกอีสานแล้วก็ต้องมี ส้มตำจ้า มาเป็นโค้กนะครับทุกคนเดี๋ยวเทให้ทุกคนดูเลยนะครับมานี่จ้ะ โอ้โหเยอะมากขอแบบนี้นะครับทุกคนไม่ถนัดเลยนะครับ จะบอกว่าแซ่บมากค่ะ น่ากินน้ำลายแตกอ่ะ หิวข้าวแล้วนะครับทุกคนดูสิ ขาดไม่ได้คือส้มตำนะครับทุกคนดูสิ น่ากินมาก ส้มตำไม่พอนะจ๊ะ ขนมจีนค่ะ กระถินจ้ากระถินนี่ต้องแบบนี้นะครับทุกคน โรยอย่างนี้เลยจ้ะ ต้องโรยแบบนี้นะครับ แบบนี้เลย ต้องเยอะๆเลยค่ะ อย่างนี้เลยค่ะ ยั่วๆจ้าส้มตำไหมคะ จะบอกว่าหิวมาก ขออนุญาตกินไส้กรอกให้ทุกคนดูก่อนนะครับไส้กรอกแบบนี้เลยจ้ะไส้กรอกอีสานนะครับ แบบนี้นะครับเราชอบกินกับน้ำจิ้มนะครับทุกคน มันจะได้แบบอีกรสชาติหนึ่งก็จุ่มแบบนี้เลยครับ แบบนี้เลยจ้ะ อร่อย อร่อยมากนะครับทุกคน แตงครับ อร่อยครับทุกคน อร่อยครับ เดี๋ยวพัก ขนมจีนนะครับทุกคน ใส่เป็นหัวไปเลยค่ะ ไส้กรอกที่เราบอกว่าทานอร่อยนะครับที่บอกว่าแบบกินกับน้ำจิ้มแบบนี้อร่อยเพราะว่า เคยทานตั้งแต่ตอนมัธยมอะครับทุกคนแล้วคือที่หน้าโรงเรียนเขาขายแบบคู่กับน้ำจิ้มแบบนี้ครับเหมือนกับลูกชิ้นเลยแล้วคือกินตอนนั้นคือแบบอร่อยมากก็รสชาตินี้คือแบบ ใครยังไม่เคยลองลองนะครับทุกคนอร่อยมาก แล้วก็อย่างนี้เลยจ้ะ ใช้มืออย่างนี้นะครับทุกคน ต้องใช้มือเท่านั้นส้มตำ ผักบุ้งครับ กินไปเลยฮะ ร้อนค่ะ ส้มตำเผ็ด เผ็ดได้ใจมากเลยครับทุกคน มะเขือ มีลูกชิ้นด้วยนะครับ ไปซื้อจากร้านป้าเจี๊ยบ แล้วก็ขอน้ำจิ้มป้าเจี๊ยบมา กินกับไส้กรอก ไส้กรอกนี่คือหมดนี่นะครับทุกคน ทั้งหมด 120 บาทนะครับ เราซื้อมาเฉพาะไส้กรอกนะครับ ตั้งใจให้เขาแบบว่าไม่ต้องตัดเป็นชิ้นนะครับ เราจะได้กินแบบอร่อยอร่อย จะได้กินแบบดึงแบบนี้ครับ อย่างนี้ อร่อยค่ะ อันนี้คือขมิ้นขาวนะครับ อร่อยค่ะ ทั้งเผ็ดทั้งร้อนค่ะ ร้อน กินคู่กับพริกเลยค่ะ ร้อน ทั้งร้อนทั้งเผ็ดนะครับ นี่จ้า ถามว่าทำมาเยอะขนาดนี้กินหมดไหมบอกว่าไม่หมดนะครับทุกคน ดูจ้ะ บอก อิ่มแล้วนะครับทุกคน ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย กินไม่หมดนะครับ อิ่ม ดู ส้มตำค่ะ